ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถไถเก่าญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานำเสนอขายเช่นเคยนะครับ กับรุ่น อิเซกิ Sial ห้า นะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ Direct Injection รุ่นใหม่แล้วนะครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวครับ อ่า ขับเคลื่อน โฟร์วิน นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สองเพลา เก่าญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ชั่วโมงน้อยๆเลยครับ ห้าร้อยแปดสิบสาม เอ้ย ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สวยครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด เข้าสวนตัดหญ้านะครับ สบายเลย มาพร้อมอุปกรณ์โรตารี่ตีดินนะครับ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อน บิดลูกกุญแจสตาร์ทนะครับ อ่า สตาร์ทดับอยู่ที่ลูกกุญแจลูกเดียวนะครับ อ่า เหยียบคลัตช์สตาร์ท เดี๋ยวมาดูไฮดรอลิกหลังนะครับ อ่า ขึ้นไวลงไวนะครับ ปรับได้นะครับ จะให้ลงช้าก็ปรับได้นะครับ ปรับที่ตัวนี้ครับ อ่า จะมีตัว rebound น้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เราปิดล็อกเลยก็ได้ หางไม่ลง อ่า ระบบไฮดรอลิกเป็นระบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ อ่า ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ ตัด พี ที โอ หลังนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ปรับความเร็วได้สามระดับนะครับ อ่า นี่ระดับสองครับ เมื่อกี้ระดับสามไวสุด อันนี้ช้าสุดครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูนะครับ ไปไหนอ่ะ ก็ยังไม่ได้ดูเครื่องเลยเปิดดูเครื่องกันนะครับ อ่านี่นะครับ ใหม่ๆเลยน็อตเหลืองๆอยู่เลยนะครับใสๆเลยเครื่องยนต์สามสูบนะครับ อ่าเครื่องยนต์สามสูบ เครื่องแน่นๆครับไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องแน่นๆใหม่ๆเลยหัวน็อตใสๆเลยนะครับ อ่าน้ำวนดีปกติครับ น้ำวนดีปกติเลย ใครหาไปใช้งานนะครับคันนี้ครับ ตอบโจทย์เลยเข้าไร่เข้าสวนตัดหญ้านะครับ ขายไม่แพงครับราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท โฟร์วินครับขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมอุปกรณ์โรตารี่ โอเครถอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า ครับ โอเคครับสวัสดีครับ